Merry Christmas ค่ะทุกคน ยิน<laughs> ดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่อง Jaoying Tarot นะคะ เนื่องจากวันนี้นะคะเป็นวันคริสต์มาสนะคะ หญิงก็จะมาทำ Pick a card นะคะ ในหัวข้อที่ว่า สิ่งที่คุณหวังนะคะ จะสมหวังหรือเปล่านะคะ จะได้รับเป็นของขวัญ ในวันคริสต์มาสนี้ไหมนะคะ โดยวันนี้หญิงจะทำทั้งหมด3 choice นะคะ choice แรกก็คือผู้ที่เลือกยูนิคอร์นสีมิ้นท์นะคะ แล้วก็ choice ที่2ก็คือยูนิคอร์นสีชมพูนะคะ choice ที่3นะคะก็คือยูนิคอร์นสีม่วงนะคะ 1 2 3นะคะ4 3 4ทุกคนเอาสีอะไร เดี๋ยวเราไปดู ชาวกรุ๊ปที่1กันดีกว่านะคะ ก็คือยูนิคอร์นสีมิ้นท์นะคะ อาจจะมีตรงไม่ตรงบ้างนะทุกคน แล้วก็วันนี้ หญิงเจ็บคอนะคะ หญิงก็อาจจะพูดไม่ดังมากนะ ไปดูกันก่อนว่าเรื่องที่คุณหวังอะ่ะ มันคือเรื่องอะไรนะคะ Eight of Wands นะคะ 8 ไม้เท้านะคะ Temperance นะคะ The Emperor นะคะ Four of Cups นะคะ โอเค มองว่าเรื่องที่คุณหวังนะคะ น่าจะเป็นเรื่องงานนะคะ อาจจะเป็นเรื่องงาน หวังที่จะให้การงานเจริญก้าวหน้านะคะ บางคนเนี่ยอาจจะ อยากที่จะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ หรือว่าอาจจะอยากที่จะโยกย้ายที่ทำงานนะคะ อารมณ์เหมือนไม่พอใจในที่ทำงานในตอนนี้นะคะ ว่าแบบ ที่ทำงานที่อยู่เนี่ย ไม่รู้สึกว่ามีความสุขรู้สึกเบื่อรู้สึกเซ็งนะคะ อยากจะโยกย้ายอยากจะให้มันมีการเปลี่ยนแปลง หรือบางคนก็อาจจะอยากย้ายที่ทำงานไปเลยนะคะ อยู่ในที่ position ที่มันสูงกว่านี้ หรือว่าอยู่ในตำแหน่งที่มันดีกว่านี้ อยู่ใน บางคนเนี่ยหรือบางคนเนี่ยอาจจะรอเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานเลยก็ว่าได้นะคะ ในตำแหน่งที่อาจจะสูงขึ้นมากๆนะคะ กองนี้มองว่าเป็นเรื่องงานนะคะ สิ่งที่ คุณหวังนะคะ แล้วมาดูกันว่าแล้วคุณจะสมหวังไหมนะคะ จะเป็นของขวัญคริสต์มาสให้คุณได้ไหมนะคะ ประเด็นนะไม่มีอะไรแล้วหญิงซื้อหมวกมาแล้วหญิงก็อยากเล่น ทุกคนก็ไม่ต้องซีเรียสนะ มันแบบเป็นแค่การอ่านดวงทั่วไปนะคะ ถ้าอยากจะให้ตรงจริงๆเนี่ยก็ต้อง add ไลน์มาปรึกษากับหญิงนะคะ ส่วนตัวเสาร์อาทิตย์มีคิวนะคะ Two of Wands นะคะ 2 ไม้เท้า Seven of Wands นะคะ 7 ไม้เท้า Six of Pentacles นะคะ 6 เหรียญนะคะ Seven of Pentacles นะคะ ขอขยายอีก2ใบนะ ทุกคน Judgment นะคะ แล้วก็ Nine of Cups นะคะ มองว่าสิ่งที่คุณหวังนะคะ สิ่งที่คุณรอคอยหรือสิ่งที่คุณหวังอยู่ในตอนนี้หญิงมองว่ามีโอกาสที่คุณจะสมหวังแต่บางทีมันจะต้องรอนะคะ ต้องรอจังหวะ ไปก่อนนะคะ ยังไม่ใช่เร็วๆนี้นะคะ ยังไม่อาจจะ บางคนเนี่ย อาจต้องรอคอยคำตอบนะคะ แล้วก็บางคนเนี่ยต้องแข่งขันกับคนอื่นด้วยนะคะ ในสิ่งที่คุณมองในสิ่งที่คุณอยากได้มันก็มีคนอื่นอยากได้เหมือนกัน แต่หญิงมองว่าตามหน้าไพ่เนี่ยจะมีคนช่วยคุณนะคะ มีคนเข้ามายื่นมือช่วยเหลือคุณอยู่นะคะ แล้วก็ทำให้คุณน่ะมีโอกาสสมหวังในสิ่งที่คุณหวังได้นะคะ แต่ว่าอาจจะต้องรอก่อนนะคะ ตามเวลาที่เหมาะสมนะคะ มีโอกาสมากๆนะคะ ที่คุณจะสมหวังในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะสำหรับกองนี้แต่ต้องรอออกไปก่อนนะคะ สมมุติว่า คุณอาจจะหวังว่าจะให้เป็นภายในเดือนนี้มันอาจจะต้องรออีกประมาณสักแบบ3 เดือน 6 เดือนประมาณนี้นะคะหรือบางคนเนี่ยอาจจะเป็นปีก็ได้นะคะ ของขวัญที่คุณจะได้รับมีโอกาสสมหวังนะคะ แต่ว่าอาจจะต้องรอนานนิดนึงนะคะสำหรับกองนี้นะคะ มาดูกันว่าแล้วไพ่อยากจะบอกอยากแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะคะ Hangman นะคะ Five of Pentacles นะคะ 5 เหรียญนะคะ Five of Cups นะคะ 5 ถ้วย แล้วก็ The High Priestess นะคะ ขออีก1ใบนะคะ แล้วก็ The Hierophant นะคะ ไพ่เนี่ยออกมาชัดเจนมากเลยนะคะ ไพ่ที่ออกมาแนะนำคุณเนี่ย คือไพ่บอกให้คุณเนี่ย รู้สึกพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ในตอนนี้นะคะ เราอาจจะต้องอยู่กับปัจจุบันนะคะ อย่าคิดมากแล้วก็อย่าลังเลนะคะ อย่ามัวแต่คิดถึงว่า อย่ามัวสับสนนะพูดง่ายๆนะคะ อยู่กับปัจจุบันให้มีความสุขนะคะ ใช้สติเยอะๆนะคะ คือ บางทีเนี่ยเราอาจจะมองไม่เห็นสิ่งที่เรามีอยู่ในตอนนี้ก็ได้ว่ามันดีแล้วนะคะ ในเมื่อเวลาที่มันจะเปลี่ยนไปเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนไปเองนะคะ เพราะฉะนั้นการที่ทำให้เรามีความสุขมากที่สุดตอนนี้ก็คือพอรู้สึกพอใจกับสิ่งที่ตัวเองมีนะคะ แล้วก็มีสติเยอะๆให้ทุกอย่างมันค่อยเป็นค่อยไปนะคะ มันมีเวลาของมันนะคะ โอเค ขอคำแนะนำเพิ่มเติมนะคะ ให้กับชาวกลุ่ม ยูนิคอร์นสีมิ้นท์นะคะ Romance นะคะ Listen to your intuition นะคะ Get more information นะคะ หญิงมองว่าคุณอาจจะต้องรู้สึก เต็มกับตัวเองที่ไพ่บอกนะคะ อย่ารู้สึกขาดนะคะ ลึกๆแล้วเนี่ย สัญชาตญาณของคุณมันอาจจะบอกว่า บอกคุณได้นะคะ ว่าคุณควรจะยังไงในตอนนี้นะคะ แล้วก็การที่คุณจะต้องคุยกับตัวเองเยอะๆ หรือว่ามีเวลาให้กับความคิดตัวเองเยอะๆเนี่ยจะช่วยคุณได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะหญิงมองว่ากรุ๊ปนี้นะสิ่งที่คุณหวังอ่ะมันมีโอกาสสมหวังอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าอาจจะมาในเวลาที่ ไม่ได้เร็วเท่ากับใจคุณต้องการนะคะ อันนี้ก็เป็นชาวกรุ๊ปที่1นะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันกรุ๊ปที่2กันเลยนะคะ กลุ่มที่2นะคะสำหรับใครที่เลือกยูนิคอร์นสีชมพูนะคะ หญิงอยากจะบอกว่ามันเป็นเพียงการอ่านดวงทั่วไปนะคะไม่ต้องซีเรียสนะคะมันอาจจะเป็นจริงไม่เป็นจริงก็ได้อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะอย่าไปซีเรียสกับมันนะถือว่า ลุ้นขำๆนะคะเพราะมันไม่ใช่ดวงของเราโดยตรงเนาะ มาดูกันว่าคนชาวกลุ่ม2นะคะสิ่งที่คุณหวังเนี่ยมันคือเรื่องอะไรนะ ฟ้าวอนนะคะ5ไม้เท้านะคะ Ten of Pentacles นะคะ10เหรียญ Page of Cups นะคะ1เด็กถือถ้วยนะคะ แล้วก็3เหรียญนะคะ Three of Pentacles นะคะ หญิงมองว่าคนกรุ๊ปที่2นะคะอาจจะหวังในเรื่องของเงินเนาะ บางคนนะคะอาจจะ มีความขัดแย้งผลประโยชน์กับ สังคมหรือว่าคนที่คุณกำลังดิวอยู่ด้วยนะคะ ในตอนนี้นะคะหรือว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ อาจจะเป็นเรื่องเงินอาจจะเป็นเรื่องเงินการซื้อขายที่ดินหรือว่าการ เริ่มทำแผนร่วมกันในการสร้างธุรกิจ ในการที่จะทำเงินให้มากขึ้นนะคะ หลักๆเลยเนี่ยหญิงว่าเป็นเรื่องของกำไรอะเรื่องของกำไรการทำธุรกิจเรื่องของการเงินล้วนๆนะคะสิ่งที่คุณหวังเนี่ยคุณอยากจะได้ในเรื่องของเงินนะคะกองนี้นะคะอาจจะเป็นจำนวนที่แตกต่างกันออกไปนะคะแต่โดยรวมแล้วน่าจะเป็นเรื่องเงินนะคะที่คุณอยากจะให้มันแบบ มันฟูมันเต็มกระเป๋ามันแบบได้กำไรที่คุ้มกับที่คุณลงทุนลงแรงไปนะคะสิ่งที่คุณหวังเป็นเรื่องเงินนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะว่าสิ่งที่คุณหวังเนี่ยจะมีโอกาสสมหวังไหมจะเป็นของขวัญวันคริสต์มาสให้คุณได้หรือเปล่านะคะ ทุกคนวันนี้มันไม่ค่อยหนาวดีจังเลย ไพ่เหมือนกล้องที่แล้วเลยทัววอนะคะสองไม้เท้านะคะ Justice นะคะ Justice มาแล้วทุกคนใจช่วยนะคะ Ace of Cups นะคะ1ถ้วย แล้วก็ Seven of Swords นะคะ ขยายอีก2ใบนะ Knight of Swords นะคะ แล้วก็ Three of Swords นะคะ โอเค มองเห็นภาพละนะคะ มองว่าคนกรุ๊ปนี้นะคะ มีโอกาสสูงมากๆเลยที่คุณจะสมหวังเกี่ยวกับเรื่องที่คุณรอ เกี่ยวกับเงินที่คุณอยากได้ เกี่ยวกับธุรกิจหรือกำไรที่คุณจะได้นะคะ แต่ว่ามันจะอาจจะไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยสมมุติว่า คุณอยากได้ประมาณ10ล้านนะคะ มันอาจจะได้มาแค่ประมาณ 6-7 ล้านประมาณนี้นะคะ มันอาจจะแบบ กระทบกระเทือนจิตใจคุณหน่อยนึงที่มันไม่ได้เท่าที่คุณหวังนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังดีนะคะที่ได้ถึงอาจจะได้ไม่เต็มร้อยเท่าที่คุณอยากจะได้แต่มันก็ได้นะคะ หญิงมองว่าได้มากเกินกว่า ครึ่งนะคะ แต่อาจจะไม่ถึง ไม่เต็ม10อะไม่เต็มร้อยนะคะ แล้วก็พอมี Seven of Swords มากับ3ดาบอย่างนี้นะคะ แล้วก็มากับ5ไม้เท้าด้วยเนี่ยหญิงอยากจะให้ระวังในเรื่องของหุ้นส่วนเนาะว่าเขาอาจจะ มีการเข้าใจกันผิดหรือว่ามีการ ทำอะไรที่มันไม่โปร่งใสเกิดขึ้นด้วยก็ได้นะคะ ก็ให้ดูดีๆแล้วกันนะคะ ในการทำธุรกิจเนี่ยไพ่ออกมาบอกว่าอย่าใช้อารมณ์นะคะ ให้คุณใจเย็นๆนิดนึงนะคะ แล้วมันจะทำให้ งานมันโฟล์ขึ้นโฟล์ได้ดีขึ้นนะคะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันว่าไพ่อยากจะบอกอยากจะแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะคะสำหรับคนกลุ่ม2นะ โอ้ย เดี๋ยวนะ King of Wands นะคะ ราชาถือไม้เท้านะคะ Four of Cups นะคะ ใต้ไพ่เหมือนแบบกองเมื่อกี้เกือบจะคล้ายๆกันเลยเนาะ Judgment นะคะ จริงด้วยเหมือนกันเลยนะคะ Eight of Swords นะคะ8ดาบนะ แล้วก็ Four of Wands นะคะสี่ไม้เท้านะคะ ไพ่อยากจะบอกอยากจะแนะนำว่านะคะให้คุณรู้สึกพอใจกับสิ่งที่คุณมีนะคะให้มองเห็นสิ่งที่เรามีอยู่นะคะอย่าได้เสียดายในสิ่งที่เราไม่มีนะคะแล้วนะคะไพ่อยากให้คุณปลดปล่อยตัวเองจาก หญิงได้ยินว่าคำว่า negative นะคะที่มันกักขังคุณให้คุณคิดลบเกี่ยวกับเรื่องเงินนะคะคุณจะต้องรู้สึกว่าคุณมีแล้วนะคะคุณจะต้องรู้สึกว่าคุณมีครบทุกอย่างคุณมีความสุขกับการทำงานคุณมีเงินพอใช้นะคะ จริงๆมันติดอยู่ที่ความคิดของคุณนิดเดียวนะคะทุกอย่างมันกำลังจะไปได้ดีแล้วนะคะแล้วก็ Four of Wands ก็ออกมาบอกนะคะว่าทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะสมหวังอยู่แล้วนะคะมันจะเกิดความมั่นคงขึ้นแน่นอนนะคะในสิ่งที่คุณอยากจะได้นั่นเองนะคะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูคำแนะนำเพิ่มเติมนะคะ In the near future นะคะ Yes นะคะ Yes say yes say yes Listen to your intuition นะคะเหมือนเมื่อกี้เลยนะคะ หญิงว่าลึกๆแล้วอ่ะคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณจะได้นะคุณจะได้แล้วก็คุณก็รู้อยู่แล้วว่ามันจะติดขัดอะไรตรงไหนนะคะภายในเร็วๆนี้แหละนะคะคุณจะสมหวังแน่นอนนะคะมีทั้งแบบ in the near future มีทั้ง yes นะคะแล้วก็ listen to your intuition หญิงว่าคุณรู้อยู่แล้วลึกๆข้างในนะคะว่าคุณจะได้มาประมาณไหนและมันจะติดขัดตรงไหนคุณจะมีปัญหากับใครให้เชื่อสัญชาตญาณของคุณนะคะ อันนี้ก็เป็น กลุ่มที่2นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันกลุ่มที่3กันเลยนะคะ move on ไปที่กลุ่มที่3กันเลย อันนี้เป็นคลิปวิดีโอสั้นๆนะทุกคนคือหญิงอะเจ็บคอแล้วหญิงก็ รู้สึกไม่ค่อยสบาย หญิงกลัวเหมือนกันนะ กลัวเป็น <laughs> ไม่นะไม่ แค่เจ็บคออาจจะดูดวงเยอะไปหน่อยเนาะแล้วก็อาจจะขับรถเยอะนะคะ โอเคนะคะกลุ่มสุดท้ายสำหรับใครที่เลือกมายูนิคอร์นสี ม่วง สีสวยดีเนาะ โอเค ไปดูกันว่า สิ่งที่คนกลุ่ม3นะคะหวังเนี่ยมันคือเรื่องอะไรนะ The Tower นะคะ Page of Wands นะคะเด็กถือไม้เท้า Justice นะคะ The Magician นะคะ ขอขยายอีกใบหนึ่งนะคะ Ace of Wands นะคะ Judgment เดี๋ยวหญิงขอเปิดเพิ่มเลยนะกองนี้นะ Six of Swords นะคะ Seven of Wands นะคะ Ace of Cups นะคะ ที่หญิงต้องเปิดเพิ่มเพราะว่าหญิงไม่มั่นใจนะทุกคนว่ามันใช่สิ่งที่หญิงคิดไหม The Lovers นะคะ โอเค ใช่สิ่งที่หญิงคิด หญิงคิดอยู่2อย่างนะ ตอนแรกคืออาจจะเป็นเรื่องงานนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะ หรืออาจจะเป็นทั้งสองเรื่องก็ได้นะ เพราะว่าไพ่เนี่ย ตอนแรกหญิงเห็นมันแบบ มันมีไพ่ The Tower ขึ้นมากับไพ่เริ่มต้น หญิงก็เลยคิดว่า อาจจะหวัง ให้ใครสักคนติดต่อกลับมาหาคุณก็ได้นะคะ เป็นไพ่ติดต่อสื่อสาร เป็นไพ่แบบเริ่มต้นนะคะ หรืออีกในนึงก็อาจจะเป็นเรื่องงานหญิงเลยเปิดเพิ่มนะ ทีนี้เปิดเพิ่มก็ได้ Judgment ได้6ดาบ 7ไม้เท้า 8 ถ้วย แล้วก็ The Lovers ค่อนข้างชัดเจนนะคะว่าคนกรุ๊ป3เนี่ยน่าจะหวังเรื่องของความรักนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะอยากเจอรัก อาจจะอยากมีความรักอาจจะอยากแบบเริ่มต้นรักใครสักคนหนึ่งหรืออยากจะเริ่มอยากมีแฟนแล้วอย่างเงี้ยนะคะ อยากจะบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้เจอคนรัก อาจจะไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์ในเรื่องของหัวใจเนี่ยมานานมากแล้วนะคะ ก็เริ่มที่อยากจะเริ่มต้นกับ อยากเริ่มต้นกับใครสักคนนะคะ อยากพบรักนั่นเองนะ แล้วก็บางคนนะคะ อาจจะเลิกกับคนรักไปแล้ว แบบไม่ค่อยได้เคลียร์กันนะคะ แบบปุบปับรับโชคเลิกหันหลังให้กันไปเลย อาจจะด้วยโกรธกันอารมณ์ตอนนั้น หรืออะไรก็แล้วแต่คุณรอคอยเขานะคะ อาจจะหวังว่าให้เขาอะ ติดต่อกลับมาหาคุณก็ได้ ค่อนข้างชัดเจนว่าเป็นเรื่องของความรักนะคะ กลุ่มที่3เนาะ โอเค งั้นเราไปดูกันว่าแล้ว คนกลุ่ม3เนี่ย จะสมหวังกับสิ่งที่หวังไหมคะ จะเป็นของขวัญคริสต์มาสให้คุณได้ไหม The Sun กรีดสิกลุ่มที่3กรีดกรีดกรีดเข้าไปนะคะ The Wheel of Fortune นะคะ The Hermit นะคะ Ace of Cups นะคะ แล้วก็ Page of Cups นะคะ โอเค สำหรับใครนะคะที่โสดนะคะ โสดเลยนะคะ ไม่เคยมีแฟน หรืออาจจะเลิกกับคนรักเก่าไปนานมากแล้ว อยู่ในโหมดโสดสนิทนะคะ สิทธิ์สายหน้า มีโอกาสที่คุณจะได้พบรักนะคะ มีทั้ง The Wheel of Fortune มีทั้งแบบ1ถ้วยเด็กถือถ้วย The Sun The Hermit นะคะ มองว่าแบบ มันเป็นช่วงจังหวะเวลานะคะ ที่คุณจะได้พบเจอคนของคุณนะคะ หรือว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณกำลังจะพบเนื้อคู่ของคุณเองนะคะ คนคนนี้อาจจะมีความเป็นเด็กนะ หมายถึงว่าอาจจะเด็กกว่าคุณ หรือว่าอาจจะ นิสัยเหมือนเด็ก หรืออาจจะหน้าเด็ก คือมีความเป็นเด็กอยู่นะคะ แล้วก็บางคนเนี่ยถ้าอายุเยอะก็จะเยอะกว่าคุณไปเลยนะคะ เขาอาจจะอายุเยอะกว่าคุณมากๆเลยแต่เขาอาจจะมีความเป็นเด็กนะคะอาจจะมีความเป็นเด็กแบบหน้าเด็ก หรือว่านิสัยแบบเด็กๆอะไรอย่างนี้นะคะ หรือว่าแบบอาจจะออดอ้อนเหมือนเด็กอะไรอย่างนี้ด้วยเขาจะเข้ามาเป็นแฟนคุณนั่นแหละนะคะ เขาจะเข้าจะมาจีบคุณนะคะสำหรับคนโสดเนาะ สำหรับใครนะคะที่อาจจะมีประเด็นเนาะเพราะว่ามีไพ่จบกันไปก่อนหน้านี้นะคะ ถึง 2-3 ใบเลยทีเดียว ก็มีโอกาสนะคะที่ถ้าคุณรอให้เขาติดต่อกลับมาเนี่ยเขาจะกลับติดต่อกลับมาหาคุณนะคะ อาจจะมาขอโทษหรืออาจจะออกมาขอโอกาสนะคะ แต่ว่ามันเป็นไพ่ที่แบบว่าเหมือนกับ มันจะดีอ่ะเป็นจังหวะที่ดีนะคะ มากับ The Wheel of Fortune แล้วมากับ The Sun ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาผ่านการทบทวนมาแล้วแหละว่าเขาจะกลับมาหาคุณนะคะ กลับมา จะติดต่อมาหาคุณผ่านการแบบพิจารณาจากเขามาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขากำลังจะกลับเข้ามาหาคุณนะคะ มองว่ากลุ่มนี้นะมีโอกาสที่จะสมหวัง สุดๆเลยนะคะ เพราะมี The Sun ออกมานะคะ อาจจะในเร็วๆนี้แหละนะคะ อาจจะหลังจากนี้แบบไม่กี่สัปดาห์นะคะ เดี๋ยวมาดูว่าไพ่นะคะ อยากจะบอกอยากจะแนะนำอะไรเพิ่มเติมสำหรับชาวกลุ่มที่ 3 นะคะ Queen of Wands นะคะ ราชินีถือไม้เท้านะคะ Justice นะคะและ Justice อีกแล้วอ่ะนะคะ The Star นะคะ The Empress นะคะ แปดไม้เท้านะคะ ไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรนะคะ ก็เหมือนกับไพ่เมื่อกี้เลยเนาะ แล้วแปดไม้เท้าแบบอยู่ในตำแหน่งเดียวกันนะ สิ่งที่คุณรอนะคะ สิ่งที่คุณอธิษฐาน สิ่งที่คุณมี passion นะคะ คุณกำลังจะได้รับนะคะ คุณกำลังจะได้รับความสุขสมบูรณ์นะคะ มี The Empress ออกมา คุณมีโอกาสสมหวังกับความรักแน่นอน ไม่ว่าคุณจะโสดหรือว่าคุณจะมีคู่แล้วนะคะ เป็นช่วงเวลาของคุณนะคะ ใครที่รอการติดต่อก็จะได้รับการติดต่อนะคะ เป็นจังหวะชีวิตนะ มี Justice ออกมานะคะ เป็นช่วงเวลาที่มันเป็นของคุณนะคะ มากับตำแหน่ง The Wheel of Fortune ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถึงเวลาของคุณละค่ะ คนกลุ่มนี้ที่รอเกี่ยวกับความรักคุณจะกำลังจะสมหวังเรื่องความรักนะคะเร็วๆนี้นะ เดี๋ยวมาขอคำแนะนำเพิ่มเติมนะคะ เกลียดสีปากตัวเองอะวันเนี้ยแดงแดง In the near future นะคะหญิงบอกแล้วใกล้ๆนี่แหละ แบบ เหมือนรู้สึกว่าไม่กี่สัปดาห์ในกองนี้เหมือนชัดสุดนะคะ Ask your angels นะคะ หญิงรู้สึกเหมือน ask for แบบเหมือนกับ ก็อาจจะอธิษฐานถึงขอ กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณแบบนับถือเนาะ Let go นะคะ ขออีกใบ Look for a sign นะคะ Within the next few weeks นะคะ confirm จริงๆด้วยคือหญิงอะ รู้สึกว่ามันจะเร็วจริงๆ ขอไพ่ confirm ออกมานะคะ เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้มีโอกาสที่สมหวังเร็วนะ รู้สึกว่าจะไม่กี่สัปดาห์นี้นะคะ คุณเนี่ย within the next few weeks ออกมาได้ไง <laughs> เพราะว่าแบบหญิงก็พูดคำนี้นะคะ คุณกำลังจะ สมหวังนะคะ ให้เชื่อมั่นนะคะ แล้วก็บางคนเนี่ยถ้าเชื่อในเรื่องของเทวดาประจำตัวหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรก็แล้วแต่ก็ขอให้เขาช่วยคุณให้สมหวังเร็วๆนะคะ อันนี้ก็คือสำหรับ3กองนะคะ ยังไงก็แล้วแต่นะคะ เป็นเพียงการอ่านดวงทั่วไปนะคะ อาจจะมีตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่ตรงเลยนะคะหญิงก็ขอให้ทุกคนสมหวังในสิ่งที่อยากได้ แล้วก็มีความสุขกับชีวิตในทุกๆวันนะคะ อย่าลืมแบ่งปันคนอื่นนะคะ อย่าลืมให้อภัยกับคนที่ทำให้เราเสียใจนะคะ อย่าโกรธใครนานนะคะ แล้วก็ สุดท้ายนี้ Merry Christmas นะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ